สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ร่วมกับ สหกรณ์การเกษตรโคกผไทป่าไม้งาม จำกัด จัดโครงการขับเคลื่อนการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร พื้นที่โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี ปลูกข้าวแบบประณีต ลดการใช้ทรัพยากร เพิ่มผลผลิต มีความพอเพียง เลี้ยงตัวเองได้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้สหกรณ์มีกิจกรรมดำเนินงาน ที่สอดคล้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการบริหารจัดการ หรือกิจกรรมต่างๆ ในระดับองค์กรและระดับสมาชิก และเพื่อแนะนำส่งเสริมให้สมาชิกสหกรณ์เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และลดต้นทุนการผลิตข้าว โดยการทำนาแบบประณีต โดยมีหน่วยงานร่วมบูรณาการประกอบด้วย สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี สำนักงานประมงจังหวัดอุดรธานี สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อุดรธานี ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานี และสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดอุดรธานี ซึ่งในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุรศักดิ์ อักษรกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดโครงการขับเคลื่อนการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร พื้นที่โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร จังหวัดอุดรธานี ปลูกข้าวแบบประณีต ลดการใช้ทรัพยากร เพิ่มผลผลิต มีความพอเพียง เลี้ยงตัวเองได้ ณ แปลงนา นายชัยยาอินทรส บ้านว่าน ตำบลดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี พร้อมทั้งบรรยายพิเศษในหัวข้อ แนวทางการออมทรัพย์ของสมาชิกสหกรณ์ นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานร่วมบูรณาการมาบรรยายให้ความรู้แก่สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ การปลูกข้าวแบบประณีต โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี การเลี้ยงปลาในนาข้าว โดยสำนักงานประมงจังหวัดอุดรธานี การส่งเสริมการปลูกข้าวอินทรีย์ โดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานี และการจัดทำบัญชีครัวเรือน บัญชีต้นทุน โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อุดรธานี หลังจากเสร็จสิ้นการจัดอบรมแล้ว มีสมาชิกสมัครใจเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้า ราย มีเนื้อที่ทำนาทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ไร่ โดยแบ่งเป็นพื้นที่ทำนาแบบประณีต คนละอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม ไร่ รวมเป็นพื้นที่ทำนาแบบประณีตจำนวน เจ็ด ไร่ โดยตั้งเป้าหมายเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการทำนาลงให้ได้ไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาท ผลผลิตข้าวได้รับการรับรอง จี เอ พี มุ่งสู่ข้าวอินทรีย์ หนึ่งไร่ต่อราย สหกรณ์การเกษตรโคกพะไทป่าไม้งาม จำกัด จดทะเบียนจัดตั้งสหกรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันมีสมาชิก สองร้อยแปดสิบเก้า คน ธุรกิจหลักของสหกรณ์คือธุรกิจสินเชื่อ มีทุนดำเนินงาน แปดแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสอง บาท สหกรณ์แห่งนี้เป็นสหกรณ์ระดับอำเภอ และเป็นสหกรณ์ที่อยู่ในโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร ภายใต้โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาล ทั้งนี้สหกรณ์มีแผนงานและโครงการพัฒนาศักยภาพของสหกรณ์ในการดำเนินธุรกิจวางแผนระบบการผลิต การตลาด และทักษะการเป็นผู้ประกอบการ เพื่อส่งเสริมการรวมกลุ่มในพื้นที่จัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ในรูปแบบสหกรณ์ ส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดในรูปแบบเศรษฐกิจชุมชน ส่งเสริมให้สมาชิกมีรายได้ เพิ่มขึ้นให้พอเพียงต่อการดำรงชีพ ตลอดจนส่งเสริมการเลี้ยงปลาตะเพียน เพื่อส่งวัตถุดิบผลิตปลาส้มออกจำหน่าย โดยสร้างแบรนด์และบรรจุภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักในจังหวัดอุดรธานี ตลาดนัดชุมชนในพื้นที่ ออกบูธงานโอท็อป และช่องทางออนไลน์ เฟซบุ๊ก เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความอยู่ดีกินดี มีสันติสุข และสร้างความเข้มแข็งในชุมชนต่อไป และเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวิศิษฐ์ ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี นายเดชา รอดอรัง ประมงจังหวัดอุดรธานี และคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแปลงเกษตรผสมผสานของนายชัยยาอินทรส สมาชิกสหกรณ์การเกษตรโคกพะไทป่าไม้งามจำกัด ณ บ้านว่าน ตำบลดอนกอย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายชัยยาอินทรส และสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการให้การต้อนรับ โอกาสนี้อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ให้กำลังใจและชื่นชมสมาชิกสหกรณ์ที่มีแนวความคิดในการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการประกอบอาชีพ โดยเน้นการพึ่งพาตนเองและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รวมทั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนการผลิตข้าว โดยการทำนาแบบประณีต และอยากเน้นย้ำให้สมาชิกรักษาและใช้ประโยชน์ในที่ดินทำกิน พัฒนาอาชีพ สร้างรายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัว และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งนี้ อธิบดีได้มอบปัจจัยการผลิต ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก เมล็ดพันธุ์ผัก รวมถึงสมุดบัญชีครัวเรือน บัญชีต้นทุน ให้กับตัวแทนสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ
ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องของการที่จะมาส่งเสริมด้านอาชีพนะครับ ด้านที่ว่าจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรนะครับ ขาดน้ำขาด แคลนอะไรเนี่ยเราก็จะมาดูดูในส่วนตรงนี้ให้นะครับ
จากนั้นอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์และคณะตรวจเยี่ยมแปลงเกษตรของนายไชยา อินทรส มีพื้นที่ทำการเกษตร ยี่สิบ ไร่ โดยแบ่งเป็นพื้นที่ปลูกผัก เลี้ยงไก่ ปลูกไม้ยืนต้น โดยสามารถสร้างรายได้จากผลผลิตในพื้นที่ตลอดปี โดยอาศัยเงินทุนในการประกอบอาชีพจากการกู้ยืมเงินจากสหกรณ์ นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมแปลงนา และชมกิจกรรมลงแขกดำนา ปลูกข้าวแบบประณีต ลดการใช้ทรัพยากร เพิ่มผลผลิต มีความพอเพียง เลี้ยงตัวเองได้ ในพื้นที่คทช ซึ่งนายไชยาได้แบ่งพื้นที่ทำนาจำนวน สาม ไร่ ซึ่งแต่เดิมทำนาแบบนาหว่าน ซึ่งใช้ต้นทุนค่อนข้างสูง เฉลี่ยไร่ละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท จึงมีแนวคิดที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการทำนาแบบดั้งเดิม หรือนาหว่าน มาทำนาแบบประณีตเพื่อลดต้นทุนการผลิต และได้ชักชวนเพื่อนสมาชิกที่มีความสมัครใจเข้าร่วมโครงการด้วย